สวัสดีค่ะ episode นี้นะคะก็จะแนะนำให้รู้จักกับ numpy นะคะ numpy ก็เป็น library หนึ่งนะซึ่งพัฒนาขึ้นมานะสำหรับการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python นะคะก็เป็น library ที่ใช้ในการจัดการกับข้อมูลนะคะซึ่งในการใช้งานนะคะเราก็ต้องมีการ install numpy เข้าไปในระบบก่อนนะคะในการสอนนี้ผู้สอนก็จะใช้ Google Colab นะคะในการสอนเพราะว่า Google Colab ทุกคนที่มีอีเมลของ Gmail อยู่แล้วเนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้เลยนะคะโดยที่ไปที่ Google Colab นะคะแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะคะแล้วก็ทำการสร้างตัวโน้ตขึ้นมาใหม่นะคะสมุดโน้ตมันก็คือตัวโค้ดของเรานั่นเองนะคะทีนี้เราจะ install numpy นะคะเข้าไปในระบบนะคะเนื่องจากว่า Google Colab นะคะก็เป็นคลาวด์อย่างหนึ่งนะคะเราอยากที่จะใช้ library อะไรนะเราก็ต้องทำการป้อนคำสั่งเข้าไปนะคะซึ่งเขาก็จะมีการจดจำหรือว่ามีการเซตนะคะตัว library นะคะให้อยู่ในระบบเพื่อให้เราสามารถที่จะเขียนโปรแกรมได้ ซึ่งป้อนคำสั่ง pip install numpy นะคะเขาก็จะมีการติดตั้งลงไป ในที่นี้นะก็สามารถที่จะรันเรียบร้อยนะคะการใช้ Colab ก็ค่อนข้างจะสะดวกในการเขียนโค้ดนะคะสำหรับมือใหม่นะอย่างเช่นเราอาจจะเขียนโค้ดนะเป็นบรรทัดบรรทัดแล้วก็สั่งรันนะดูผลในบางบรรทัดนะคะมันก็ง่ายนะในการทำงานนะอย่างเช่นบรรทัดนี้แล้วก็เขียนไว้เป็นการติดตั้ง library นะคะบรรทัดถัดไปเราอาจจะใช้นะกับการทำงานกับคำสั่งอื่นๆนะคะทีนี้เราติดตั้งเรียบร้อยนะคะเขาก็กำหนดมานะสิ่งที่ได้ก็คือ numpy น่าจะเป็นเวอร์ชัน 2.0.2 นะคะทีนี้ในการเขียนโปรแกรมนะหลังจากติดตั้งแล้วนะคะเราก็ต้องทำการ import นะคะเข้ามา import ตัว library ที่เราจะเขียนนะคะแล้วในตัวอย่างนี้นะคะก็เป็นการ import numpy นะคะ as np np จะถูกใช้เสมือนเป็นชื่ออ้างอิงตัว library นั่นเองนะคะซึ่ง library numpy เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ หรือว่ามี ฟังก์ชันหรือว่า method นะที่ใช้ในการทำงานนะในเรื่องที่เขาเก่งนะเราก็สามารถที่จะติดต่อไปโดยอ้างอิงไปที่ตัวแปร np คำสั่ง print นะก็เป็นคำสั่งที่จะขอดูเวอร์ชันนะคะเราก็ป้อนเข้าไปดูนะก็จะเป็นเวอร์ชัน 2.0.2 นะคะเราไปถาม ChatGPT ดูนะว่า numpy สามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะคะ numpy เขาก็เก่งในเรื่องของ array handling นะคะทำไมเราต้องเลือกใช้ตัว library numpy นะคะทำไมเราไม่ใช้ array หรือว่าใช้ list ใน Python นะคะเพราะว่า numpy ก็เขียนด้วยภาษา Python อยู่แล้วนะคะมันก็มีความแตกต่างนะคะถ้าเราจะไปใช้การประกาศตัวแปรนะที่เป็น array หรือว่าเป็น list ใน Python เนี่ยนะเราก็จะใช้งานได้ไม่กี่อย่างนะคะเพราะว่าการออกแบบคำสั่งที่จะจัดการกับข้อมูลใน array หรือว่าใน list ที่ในที่นี้อาจจะใช้คำสับไปสับมานะคะ array กับ list จริงๆแล้ว Python เนี่ยนะคะเป็นภาษาที่ประกาศว่ามีตัวแปรประเภทข้อมูล list นะคะซึ่งมันก็เป็นลักษณะการทำงานเหมือน array นะแต่ว่าการมองเป็น list เนี่ยก็มองเป็นข้อมูลเป็นข้อมูลที่มีลำดับคล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการที่เราไปใช้ numpy ก็จะเต็มไปด้วยฟังก์ชันนะที่เราสามารถที่จะทำงานกับเขาได้หลายๆอย่างนะอย่างเช่นตัวอย่างที่เราเห็นตรงเนี้ยนะเราถาม GPT ว่าทำอะไรได้บ้างนะคะก็จะมีการบวก array นะสมมติเป็นชุดข้อมูลอยู่2 array นะมีสมาชิกอยู่4ตัวนะเอามาบวกกันเนี่ยนะแต่ละช่องนะคะก็จะสามารถที่จะคำนวณได้นะคะซึ่งลักษณะนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะไปเขียนได้ด้วยคำสั่งในภาษา Python โดยไม่เรียกใช้ library numpy นะถ้าเราจะทำอย่างนั้นเราต้องเขียนเอง ซึ่งก็เสียเวลานะคะใช้ numpy นี่ก็เขียนแค่นี้แล้วก็สั่งพิมพ์ออกมานะมันก็ง่ายนะในการทำงานนะคะทีนี้ในเรื่องของ Math นะคะ ChatGPT ก็บอกว่าเขาเก่งคณิตศาสตร์กับสถิตินะคะก็มีการบวกหาค่าเฉลี่ยหา standard deviation นะส่วนแบ่งมาตรฐานหา min max นะคะข้อมูลรวมไปถึงเราสามารถที่จะใช้ฟังก์ชันพวก sin cos นะคะ exponent log นะคะต่างๆเนี่ยได้นะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเรียกฟังก์ชันนะ mean size อะไรพวกนี้นะซึ่งเราเรียกผ่านตัวแปร np นะคะซึ่งก็ตัวแปร np ก็อ้างอิงไปยัง library numpy นะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะคำนวณง่ายๆได้นะคะจริงๆแล้วนะทางคณิตศาสตร์เนี่ยตัวมันก็ยังมี library อื่นๆอยู่นะคะแต่อันนี้เราก็โฟกัสของ numpy เป็นหลักนะคะทีนี้คำนวณในเรื่องของ matrix นะ linear algebra นะคะ matrix ก็เป็นชุดข้อมูลนะมีทั้งแถวเป็นชุดนะที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะมีหลายชุดข้อมูลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเราก็สามารถที่คำนวณ dot การคำนวณอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ matrix นะคะผู้สอนต้องออกตัวหน่อยนะคะว่าก็ไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์มานานแล้วนะคะ <laughs> ก็อาจจะแบบอาจจะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ยที่เข้ามาดูเนี่ยนะคะก็อาจจะทราบดี ส่วนสำหรับคนไหนที่ไม่ได้เรียนนะมันอาจจะต้องไปเปิดสูตรของการคำนวณนะคะหาค่า multiplication matrix คูณกันเนี่ยทำยังไง หรือว่าหา dot product นะคะพวกนี้ก็เป็นทางคณิตศาสตร์ไปนะคะทำ operation ระหว่าง array นะซึ่งอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของรูปร่างนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะก็เหมือนกับตัวแปร a นี่เป็น array นะคะในขณะที่ตัวแปร b เนี่ยเป็นค่าคงที่นะคะมันก็สามารถที่จะทำ operation กันได้ นั่นก็คือมันมีการแปลงนะคะตัวแปร b เนี่ยก็จะถูกแปลงไปเป็น array ซึ่งมีสมาชิกค่าค่าเดียวก็คือเลข 10 นั่นเองนะแล้วก็ส่วน array สมาชิกอื่นๆนะคะก็เป็นเลข0นะแล้ว numpy เขาก็จะบวกให้นะการแปลงชนิดข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ว่าจะใช้ภาษาใดๆก็ตามนะเราสามารถที่จะทำ operation นะคะระหว่างตัวแปรซึ่งมีความแตกต่างของประเภทข้อมูลได้นะคะอยู่เสมอๆนะทั้งนี้ต้องไปดูของแต่ละภาษานะคะว่าอะไรทำเขาอนุญาตให้เอาอะไรทำกับอะไรได้บ้างนะคะอย่างเช่นการบวกกันนะซึ่งเป็น integer บวกกันเนี่ยมันมักจะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเป็นชนิดข้อมูลแบบประเภทเดียวกันนะคะแต่ว่าการบวก array นะผ่าน numpy ก็จำเป็นที่ต้อง convert ตัวแปร b เนี่ยให้เป็นลักษณะเดียวกันกับตัวแปร a ซะก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นหลักการทั่วๆไปนะคะ random number generation นะคะการสุ่มตัวเลขขึ้นมานะคะ ก็สุ่มขึ้นมาเลข 1 ถึงเลข 10 นะคะ สุ่มมาจำนวน 5 ตัวนะคะเมื่อใช้คำสั่งพิมพ์ออกมาแล้วก็จะได้ชุดตัว array นะที่สุ่มขึ้นมา Data Reshape กับ Slicing นะคะการ reshape ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของ array นะโดยที่ไม่ได้มีการ copy data ChatGPT เขาอธิบายแค่นี้นะคะจริงๆก็มันก็คงเป็นการเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน shape ไปเลยนะคะเพราะนั้น shape เก่าเนี่ยจะไม่เหลืออยู่แล้วนะคะส่วนการทำ slicing นะคะการทำ slicing นี่มันจะเป็นการอ้างอิงบางส่วนของ array นะคะอย่างเช่นเราอาจจะทำการอ้างอิงสมาชิกนะคะตัวแรกกับตัวที่ 2 อะไรเงี้ยนะคะก็สามารถทำได้นะคะส่วนโค้ดของเขานะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ ChatGPT ก็ยกตัวอย่าง np.arange 12 อันนี้ก็เป็นการสร้างอะไรขึ้นมานะซึ่งมีสมาชิก 0 ไปถึง 11 นะคะแล้วก็สั่งพิมพ์ print reshape 3x4 matrix ออกมา ถ้าเราอยากจะรู้ว่าผลลัพธ์มันเป็นอะไรนะคะก็ลอง copy แล้วก็มาทำงานนะที่ Colab ดูก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์นะคะก็คือ reshape 3 4นะก็คือ 3 แถว แถวหนึ่งก็จะมีสมาชิก 4 ตัวนั่นเองนะคะก็จะได้รูปร่างของ array แบบนี้นั่นเองนะคะข้อดีของ numpy นะคะก็คือการจัดการกับ dataset ขนาดใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะได้ยินคำว่า big data big data อะไรเงี้ยนะคะมันก็เราสามารถที่จะใช้ library numpy นะในการจัดการข้อมูลที่มีจำนวนมากๆได้นะคะซึ่งตัว library numpy นี่ก็เป็น library ที่เป็นพื้นฐานในการพัฒนา library อื่นๆนะหรือว่านำไปใช้กับการทำงานของ library อื่นๆนะอย่างเช่น Panda SciPy Scikit-learn นะ TensorFlow นะคะพวกนี้ก็จะเป็นพวก library ที่เกี่ยวข้องกับ AI นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะสร้างแอปพลิเคชันง่ายๆนะเช่นการประมวลผลภาพนะโดยจัดการรูปภาพนะให้เป็น array นะคะการคำนวณในเรื่องของ financial data analysis นะตัวอย่างเหล่านี้นะก็คือสิ่งที่ ตัว ChatGPT เขายกตัวอย่างนะคะว่า numpy สามารถนำไปใช้อะไรได้บ้างนะคะซึ่งเราก็เห็นนะคะว่าจุดเด่นของเขาก็คือการประมวลผลข้อมูลที่เป็น array นั่นเองค่ะ